กลับบ้านค่ะได้มะม่วงมาเพียบเลยค่ะ โอ้โห อร่อยปะอร่อยทำมือไง สวัสดีค่ะเฟรนจะไปไหนคะ เก็บมะม่วงนะคะเข้าสวนคุณยายข้างบ้านไปเก็บมะม่วงค่ะไปกันเลยค่ะ เย้ ไปค่ะไปสวนคุณยายกันนะคะไปเก็บมะม่วงนะคะ สบายไหมคะ พี่เนยเข็นให้นั่งนะคะ ค่ะถึงบ้านคุณยายแล้วค่ะทางเข้าบ้านคุณยายนะคะ ว้าวว้าวว้าวยายอยู่เปล่าไม่รู้นะคะ นั่งดีๆเอาขาขึ้นไปดิ
เสียว เสียว
โอ๊ยบ้านยายมีรถไถด้วย บ้านยายเผาถ่านด้วยนะคะ นี่ วิธีดั้งเดิมค่ะเผาถ่านใช้นะคะ นี่ค่ะสวนบ้านยายค่ะ มะม่วงเพียบหมดเลย
ยายมาสิ
เรียกยายดิเรียกยายดิ เรียกยายก่อน
ยาย
อยู่เปล่าคะยาย เรียกยายดิ
ยายเลย
มาค่ะเข้าสวนมะม่วงเร็วเร็วพี่เนยเข็นมา โอ้เร็ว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  ว้ายไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วติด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 โอ้ย นี่นะคะ บ้านคุณยายข้างบ้านนะคะโหนี่มีมะม่วงนะคะ มะม่วงดกมากมาสอยกันทุกวันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอยอีกนะคะ อือหือ ใครตามมาเฟรมใครตามมา เขียนไม่ได้เขียนไม่ได้ ค่ะเราก็มาสอยมะม่วงกันนะคะเอาไปทำน้ำปลาหวานนะคะ โอ้ลูกใหญ่มากค่ะ โอ้ได้ หนัก ใหญ่มากค่ะโอ้โหดูดิโอ้ โหน่ากินมากค่ะ มะม่วงบ้านคุณยายนะคะ มาม่าสู้ๆ เฟรมบอกมาม่าสู้ๆนะคะ เฟรมไหนชูมะม่วงดิมะม่วงลูกใหญ่ปะโอ้โห มะม่วงนะคะลูกใหญ่มากค่ะ โอ้โห กินไม่ได้นะคะมียางอยู่ค่ะอ่อมโอ้โหเฟรมเอาไปทำอะไรคะ
ยำยำ ยำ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 
เอาไปงำๆแล้วค่ะโอ้โห
ยำยำ ไหน
มะม่วงสวนคุณยายนะคะ
ไหน
ลูกใหญ่มาก นี่นะคะ ปกติดกนะคะมาสอยหลายรอบแล้วค่ะ ยายเขาใจดีนะคะ
ยำน่ะ
เฟรม ไปได้มะม่วงมาเพียบเลยค่ะเฟรมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟรมด้วยนะคะ กลับบ้านค่ะได้มะม่วงมาเพียบเลยค่ะ โอ้โห ดึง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 เลยดึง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 อ่ะ ล้างขาเร็วล้างมือให้ดี เล่นเสร็จนะคะเล่นดินมานะคะ ล้างขาล้างมือนะคะ พอแล้วค่ะปิดน้ำได้ค่ะ ปิดน้ำได้ค่ะเฟรมพอแล้ว เก่งมากค่ะรองเท้า กลับมาเฟรมก็กินเลยนะคะหวานปะเฟรมหวานปะ
หวาน
อร่อยปะอร่อยทำมือไง
เอ้ย